สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทั้งบ้านค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับเจคำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้เจคำสามตัวเต็งได้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับคุณตาเคนค่ะ ค่ะ คุณตาเคนนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะ เพิ่นฝันเห็นผู้หญิงอีกคือเก่าเนาะค่ะ มายกนิ้วขึ้นให้คุณตาเบิงค่ะ ว่าสิมีของดีให้ว่าซั่นเพิ่นว่าจังไดคุณตายกนิ้วขึ้นให้แล้ว เพิ่นก็ว่ามีของฝากเพิ่นว่าบ่ค่ะ
อืม
อืมค่ะ เรื่องราวความฝันของคุณตาเคนเพิ่นสิให้แนวทางเฮาจังไดก็ไปติดตามรับชมรับฟังเอานำกัน สวัสดีค่ะ คุณตาเคนค่ะ
อ้าว เอออ้าวหวัดดีเอา
ค่ะกราบสวัสดีค่ะคุณตะเคนค่ะ
โชคให้มัน
ค่ะ
ค่ะมื้อนี้ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับคุณตาเคนเนาะค่ะ
อืม กัน อืม
ค่ะ คุณตาเคนนี่เพิ่นฝันดีแห้งค่ะ เพิ่นสิฝันจังไดเฮาก็ฟังไปนำกันค่ะ ฝันจังไดคุณตา
ฝันมานี่ฝันจังซี่บาดนี้ฝันว่าผู้หญิงมาหาคือเก่า
ค่ะ
ผู้หญิงมามาสี่คน
ค่ะ
มามาสี่คนเลยก็
ผู้หญิงสี่คนบ่
เออก็
อืม
บ่มีผู้เฒ่าบ่มีผู้หนุ่ม
ค่ะ
ซ้ำกลางคนนี่ล่ะ
ค่ะ
ย่างหลายหลายหลายกันขึ้นมาขึ้นมาเฮียนนี่ล่ะ
อืม
มาว่าถ้าเจ้าสิลวงเขาในบ้านก็บ่แม่นเดียวว่าเขามา ไปท้ายเบิดคนเฮียนนี่เพิ่นว่า
อืม
ฮ้วยเขาเจ้าแว่เขามานี่ตัวว่าของนั่งอยู่พุ่น
ค่ะ
ก็ได้ย่างมาหาย่างมาหาว่าเขาเจ้าก็นั่งอยู่แค่นี้ ไปจังไดมาจังไดอ่าโอ้ยมาแต่พุ่นน่ะว่าซั่น
ค่ะ
มาแต่บ้านตาซ่องอ่ะล่ะบ้านหมู่เจ้าสิไปไสเขาก็สิเมื่อที่ล่ะเพิ่นว่าข้อยมาแต่ไร่ไปเบิ่งไร่เบิ่งนาเพิ่นว่า
อืม ค่ะ
บ่สิเมื่อที่ล่ะเมื่อก็เมื่อซื่อๆตัวบ่พากันได้หยังบ่บ่เพิ่นว่าอืมบ่ได้หยังว่าแว่มาเด่นนำซื่อๆเพิ่นว่า
ค่ะ
เออแว่ก็แว่ตัวว่าเฮ็ดจังได
มาก็มาสี่คนเป็นผู้หญิงเบิดบ่
เออ เป็นผู้หญิงเบิดว่านี่เว้ากันไปกันมาเว้าเรื่องกันหากินหาอยากนั่นล่ะบ้านนี้สิเมื่อไรบ้านเพิ่นว่าเออเมื่อก็เมื่อตัวว่าบ่มีแนวให้ไดเออเพิ่นว่าบ่มีแนวให้ดอกเออบัดสิเมื่อนี่มีของฝากอันอย่างเดียวเพิ่นว่า
ค่ะ เพิ่นว่าบ่
เออข้อยสิข้อยสิฝากเจ้า แต่ว่าเจ้าสิเอาได้หรือบ่ได้ก็ก็บ่ฮู้เพิ่นว่า
อ๋อ ค่ะ
จักสิเอาหยังล่ะให้สิบ่ได้ว่า
ค่ะ
มีแต่แม้ว่าอีนายว่า
ค่ะ
อืมอ่าเพิ่นนั่นแก่กว่าหมู่อยู่ดอก
เฒ่ากว่าหมู่บ่
เฒ่ากว่าหมู่
อื
เออเพิ่นก็กำมือเขานี่ของฝากสิให้เพิ่นว่า
ม ค่ะ
แบบแบบเก่า
แบบเก่า
แบบเก่า
แบบเก่านี่สิให้เพิ่นว่า
อ๋อ
ฝันแบบเก่า
เออบาดเพิ่นก็อวยหลัง ย่างหลายๆเขาไปในบ้านเพิ่นได้ไป
สี่นิ้วเดียวนี่
สี่ก็กำมือเขา
แบบ
ยกขึ้นแนวนี่
อืม
เออสิหายเพิ่นว่า
ค่ะ ยกขึ้นแบบแบบใดของ
เออ นี่กำกำแนวนี่นะ
อ๋อ ค่ะ
เฮาเฮาสิตีจังไดบัดตีอันเดียวเนาะ
โอ้ค่ะ
ฮะ
คุณตา
เก้าหนึ่งบ่ เก้าหนึ่งก็ได้สี่หนึ่งก็ได้
ตีเป็นเก้าหนึ่งบ่
มัน มันตัวนี้มันเป็นกรรม
กำเด้เนาะกำกับตัวกอเนาะ
เป็นกรรม เออ
เก้า
เก้า
เก้าหนึ่งก็ได้นี่
ก็สิเก้าหนึ่ง
ขึ้นตัวเดียวเลย
ค่ะ เพราะว่าเพิ่นสี่แก
สี่แย่ขึ้นนะ
เก้าหนึ่ง
แด
เออ
ผู้หญิงสี่
เออคือถือเอาสี่สี่เก้าหนึ่งบ่
ผู้หญิงก็สี่คน
เออมามาเห็นได้สี่คน
ค่ะ
สี่แล้วมากำเขาเป็นเก่า นี่ก็เป็นหนึ่งบ่
คุณตาคุณคุณ
ค่ะ
ฮะ
ตามักแม่นบ่
มักบ่
ฮะ
มักแม่นบ่
ก็มักอยู่ คือว่ากรรมนี่มันก็มีปัญหาคือกันนี่ มันเป็นกรรมอะไรแนวนี้
กำก็สิเป็นเก้าเนาะ
เออ
ค่ะ
บานนี้เมื่อพ้นคือนิ้วเดียวนี่
ก็สิเป็นหนึ่ง
มันก็จะเป็นหนึ่ง
อืมค่ะ
ก็
บ่บ่มีแนวให้เพิ่นว่า
บ่บ่แนวหายดอกบัดนี้เมื่อนี่เด้อเบิ่งเอาเพิ่นว่า เพิ่น
อืม
บานม่วนม่วนนั้นหันหลังไปอะไรมีผู้เดียว
มีผู้เดียวสิให้
เออนี่ค่อยให้เจ้าเพิ่นว่า
เพิ่นเฒ่ากว่าหมู่
อืมเพราะว่า ข่อยก็บ่มีแนวให้เจ้าก็บอกเพิ่นนะ
ค่ะเพิ่นย่างมาทางใดค่ะบัดนี้
เพิ่นมาแต่หุ่นจังว่า นำทางได้ได้กันขึ้นมา
โอ้แปลว่าเจ้าที่ทางเก่าเนาะ
เออ
อืมค่ะ
เออเพิ่นให้โชคบ่วะ
ก็บ่แน่เนาะค่ะเนาะ
ก็ไปจุดธูปจุดเทียนบอกเพิ่นอยู่ซะ สองคืนน่ะเด้
ค่ะ
เออขอโชคขอลาภเพิ่น
อืมค่ะ
ขอโศกอยู่พุ่นยามมื้อแลงก็มาฝันบ่
เออให้เพิ่นมาบอกในความฝันว่า
อืม
เอาว่าไรเต่า ได้บอกให้ฟังบ่เลี้ยงเต่า
แต่ว่า ให้คุณตาตีเป็นตัวเลขสิตีเป็นตัวใด
เดี๋ยวก็สิตี สี่เก้าหนึ่งแหละ
สี่เก้าหนึ่ง
เออ
สี่เก้าหนึ่งหรือเก้าสี่หนึ่งก็ได้เนาะแล้วแต่
เออ หรือเก้าสี่หนึ่งก็ได้
ค่ะ
เพราะว่า มันจังไดก็มีหนึ่งนะ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่ามันสี่ขึ้นตัวเดียวเนาะ
ค่ะ
บาดนี้กำนี่มันเป็นสี่ก็เป็น
ก็เป็นสี่ก็เป็นเก้าก็
เป็นเก้าก็เป็น
ค่ะ
เป็นเก้านี่เขาก็
เออ เออมันตีได้สองตัว
น้ำกำเนาะ
เก้าหนึ่งสี่
ฮะ
เก้าหนึ่งสี่จังซี่บ่
เออแปลละจังไรก็ได้คือคือกำนี่มันเป็นเก้าก็เป็นเป็น
ค่ะ
ค่ะ
สี่ก็เป็นเพิ่นสิบัง
ค่ะ ค่ะ
ก็ฮู้อยู่ว่ามือมันเอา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 ไว้สี่นิ้ว
ค่ะ
ค่ะ
เออพ้นคือนิ้วเดียวมือห้านิ้วมันบ่
ค่ะเพิ่นยก
ค่ะ
เออมันสิเป็นสี่นี่ก็เป็น
ขึ้นจั่งซี้
คือคือสิออก อ่าสี่สี่หนึ่งไปซั่นบ่
สี่สี่หนึ่ง
เออผู้หญิงก็สี่คนน่ะเด้
ผู้หญิงสี่
กำเข้ามาอีกก็สี่น่ะเด้ นี่ก็เป็นหนึ่งแปลแนวนี่ก็ได้
คือพวกคุณตาเลย
เก้าจังสิก็เป็นสี่เนาะ
เออ
หักลงนี่ก็สี่นิ้วเนาะ
หักลงหักลงสี่นี่
อืม
คือพวกคุณตาเลยเนาะ
ขึ้นนี่ก็เป็นหนึ่ง
เออ
สี่สี่หนึ่งเนาะ
ค่ะ สี่สี่หนึ่ง
คือคือสิสี่สี่หนึ่งไปผม
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
บังแปลเพิ่นบังเลยนี่แต่ถ้าเอาแปลอะไรก็ได้นะนี่
ค่ะ แม่นค่ะ
หักลงนี่มันเป็นสี่นิ้วเลย
ค่ะ
เพิ่นว่าเอา
คน
เอาไรก็ได้เพิ่นว่าเนาะ
เออ
เอาได้ก็ได้ เป็นหยังสิบ่ได้คุณตาก็ได้ว่าบ่
เออ เออไปยังสิบ่ได้คันให้ก็ได้ว่า
ว้าค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นี่มีเท่านี้ได้ล่ะเพิ่นว่า
มีทำนี่ละเพิ่นว่าจั่งซี้บ่
เออ
อ๋อ
เพิ่นก็ว่าเลขเด้อนี่ก็บ่ว่า
เพิ่นก็บ่ว่าเพิ่นยกแต่นิ้วขึ้นให้
เออซื้อเอาเด้อก็บ่ว่า เออ
นี่ล่ะสิที่ มีแนวสิให้กับตัวนี้เพิ่นว่าจั่งซี้บ่อ๋อ
เออ โอ้ย เอาได้ก็ได้เพิ่นว่า
ค่ะ เอาได้ก็ได้
จังได๋จังว่าจังซี่
แต่ว่าคลิปก่อนหน้านี้คุณตาปล่อย
ค่ะแต่ว่า
เออจังว่าห้วย
คุณตาเพิ่นก็
คุณตาคุณตาปล่อยตัวนี้เนาะ
เพิ่นให้ให้มาแนวนี้มัน ก็เป็นเด็กแล้วว่าคิดว่า
ค่ะ
ค่ะ แต่ว่าคุณตางวดก่อนนี่ก็กำคือกันเด้คลิปก่อนหน้านี้
ค่ะ
ยกที่แรกยกที่
ค่ะ
ยกหานิ้ว
ยกขึ้นห้านิ้ว
ตอนแรก
เออยกหานิ้ว เห็นนะบ่ อันแม่กับลูกมาหาน่ะ
คลิปก่อนหน้านี้เนาะ
เออมาก็มากอดข้อป้าบ่ได้
ค่ะ
ค่ะ
แม่แม่ไล่เนาะ นี่เด้เพิ่นเช็ดมาแล้วเพิ่นว่า
อืม
มาแล้วบ้านเห็นอัน อีนั่นกับลูกอ่าอยู่ยืนเฮี้ยงกันอยู่
ก็มากอดคอว่าซั่นบ่
เออแม่ลูกอ่อนน่ะ
ค่ะ คุณตาเพิ่นก็ปล่อยเนาะสี่ห้าหนึ่งเนาะหันเพราะว่า
เออมา มาก็มากอดข้อป้าบ่ได้
ค่ะ กอดคอ
กอดข้อป้าบ่ห้อย แม่ได้ก็นั่งเบิ่งอยู่เนาะแต่นี่มากอดข้อว่า
ค่ะ
เพิ่นก็บ่เครียดเนาะ
ว่า ว่าก็ฮู้กันตัวแล้วกับเจ้าเพิ่นว่า
อืมค่ะ
ทางนั้นก็ได้ บาดนี้ จะได้มากอดข้อเนี่ย นี่เบิ่งเอาเพิ่นว่า เพิ่นยกขึ้นที่แรกหานิ้วนี่
ยกนิ้ว ยกมือขึ้นอีก
ฮู้อยู่บ่ฮู้อิหยังมือจักนิ้วหานิ้วว่า
ตัวนี้คลิปก่อนหน้านี้เนาะ
เออบาดนี้
ค่ะ
ยกมือ ค่ะ
บานที่มันกำลงเลยว่า
ลงไปแล้วเนาะ
ลงไปแล้วคลิปก่อนหน้านี้
กำปั๊บลงนี่เดี๋ยวอีกนี่อิหยัง ยังซออีกเลย
ค่ะ
นิ้วหนึงว่า
ค่ะ
ก็เลยว่าหาหนึ่งสุดก่อนนั่น
ก่อนหน้านี้เนาะ
เออ
คลิปปล่อยไป ก่อนหน้านี้ก็
เออ
สี่หาหนึ่ง
ปล่อยไปสี่หาหนึ่งเพราะว่าสี่เพิ่นก็
เออ
ค่ะ
ตีเป็นผู้หญิงเนาะ
ค่ะสี่
เออ
ค่ะ
ตีเป็นผู้หญิงสี่หาหนึ่ง
เออ
ค่ะ
จะมาเวียนเขามาแต่นี่อ่ะเรียนฟัน
ค่ะ
ค่ะ
นั่น
คุณตากับหูเมื่อว่าบัดนี้
ฮะ
กับหูเมื่อ
ให้เมีย
ค่ะ
ให้เมียก็มาแก้เพิ่นฟังแล้ว
อืม
บ้าคันคือข่อยข่อยได้เงินแล้วเพิ่นว่า
ค่ะ
ได้เงินแนวไหนสิก็บ่ฮู้เพิ่นว่ากันฝันแนวเพิ่นว่า
อืม
ฝันว่าอันอันเขาเอาพาลูกพาเต้ามาหานี่แนวนี่เพิ่นว่า
ค่ะ
ค่ะ
บาดแห่งวัดสุดท้ายวัด อ่าคืนสองแห่งฝันว่าลูกเจ้าของวัน
อืม
มีแต่เล็กหน่อยมาเนาะ
ผู้ ผู้ชายลูกชายผู้หนึ่ง
แต่ว่า
ลูกผู้หญิงผู้หนึ่ง
มาบ้านของคุณตานี่ก็บ้านเลขที่คุณตานี่ก็
สำคัญคือกันเนาะ
เออหนึ่งหนึ่งร้อยยี่สิบสี่
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสี่เออ
หนึ่งสองสี่เนาะ
เออ
ค่ะ
ถ้ามากก็ให้เพิ่น
เคยอยู่ไหนล่ะ
บอกให้เพิ่นฟังเนาะ
เออ
ค่ะ
แต่ว่าบ่ได้เขียนลงเนาะ
ค่ะ
เออ
บ้านเลขที่ของคุณตาก็ หนึ่งสองสี่
เออ
ค่ะ เรื่องราวความฝันของคุณตามีหยังเพิ่มอีกบ่คุณตา
อ่ามีซ้ำนี่ละฝันก็ได้
ค่ะ ขอบคุณสำหรับแนวทางค่ะขอบคุณ
เออ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เอา
ค่ะคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของคุณตาเคนเนาะค่ะ ค่ะคุณตาเคนนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะ เพิ่นฝันเห็นผู้หญิงเนาะค่ะ มากันสี่คนค่ะ เพิ่นมาแวะหาคุณตาเคนค่ะขากลับเพิ่นก็มีของมาให้เพิ่นว่าเนาะค่ะ ยกมือขึ้นนิ้วหนึ่งค่ะ เพิ่นก็ตีเก้าสี่หนึ่งค่ะ เก้าสี่หนึ่งค่ะ หนึ่งนี่ก็เป็นนิ้วหนึ่งเนาะค่ะ เพิ่นก็เลยเอาหนึ่งเข่าสี่นี่เพิ่นก็ บาน้ำผู้หญิงเนาะค่ะเก้าก็เป็นกำมือค่ะเก้าสี่หนึ่งค่ะ สี่สี่หนึ่งค่ะก็เป็นผู้หญิงเนาะค่ะน้ำผู้หญิงเนาะค่ะสี่สี่หนึ่ง สี่ห้าหนึ่งนี่เป็นคลิปที่ปล่อยลงไปก่อนหน้านี้เนาะค่ะ วันที่หนึ่งกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้ท่านผู้ชมว่าไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โชคโชคมันมันลำลำรวยๆแห้งๆปังๆไปกับความฝันของคุณตาเคนเนาะค่ะ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิบ่พลาดแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเราได้รับชมรับฟังค่ะ ค่ะถ้ายังบ่ท่านกดติดตามเจคำก็ขอฝากช่องเจคำสามตัวเต็งนำนี้เด้อค่ะ ค่ะมีแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขเด็ดๆอยู่หม่องใด เจคำสามตัวเต็งสิไปหามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังต่อไปเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เจคำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพอกันไหมค่ะ สวัสดีค่ะ